สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียน แบบฝึกหัดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนเอาแบบฝึกหัดมาตรวจเช็คกับคุณครูได้เลยนะคะ เราไปดูวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ นักเรียน เราไปเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการจับกลุ่มจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ นักเรียน คำสั่งนะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงในวงกลมที่เป็นกลุ่มย่อยสามกลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ มีตัวเลขอยู่สามกลุ่มนะคะ มี สิบสอง สิบแปด สิบสาม นะคะ นักเรียน นักเรียนจะแบ่งไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ไปดูตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ คุณครูแบ่ง สิบสอง ออกเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคุณครูให้สอง กลุ่มที่สองคุณครูให้ หก กลุ่มที่สามคุณครูให้สี่นะคะ เรามาตรวจคำตอบนะคะ นักเรียน สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปสิบแปดนะคะ นักเรียน แบ่งสิบแปดออกเป็นสามกลุ่มนะคะ คุณครูแบ่งสิบแปดออกเป็นกลุ่มที่หนึ่งเป็นห้า กลุ่มที่สองเป็นเก้า กลุ่มที่สามเป็นสี่นะคะ เรามาตรวจคำตอบนะคะ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะคะ คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ นักเรียน ต่อไปเราไปแบ่งสิบสามนะคะ แบ่งสิบสามกลุ่มแรกได้แปด กลุ่มสองได้สาม กลุ่มที่สามได้สองนะคะ ตัวคำตอบนะคะ นักเรียน แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะแบ่งไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ แต่แบ่งแล้วจำนวนที่เราแบ่งจะต้องไม่เกินหรือขาดจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ นักเรียน ต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมที่นับได้จากกลุ่มย่อยสามกลุ่มที่กำหนดให้นะคะ เราไปนับจำนวนจากกลุ่มย่อยสามกลุ่มนะคะ นักเรียน ไปดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ มีสอง มีสาม มีหกนะคะ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะ คำตอบคือสิบเอ็ดนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ มีหก กลุ่มหนึ่งมีหก กลุ่มสองมีเจ็ด กลุ่มสามมีสี่นะคะ รวมสามกลุ่มย่อยนี้นะคะ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ นักเรียน ต่อไป กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ กลุ่มหนึ่งมีห้า กลุ่มสองมีสี่ กลุ่มสามมีห้านะคะ นักเรียน ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะคะคำตอบคือสิบสี่นะคะ ต่อไปเราไปดูเฉลยวิชาภาษาไทยกันนะคะนักเรียน ภาษาไทยนะคะเป็นเรื่องประโยคนะคะให้นักเรียนเรียงลำดับประโยคให้สมบูรณ์นะคะข้อที่หนึ่งแม่ให้คั้นฉันกินน้ำส้มนะคะ เราก็จะมาเรียงประโยคกันใหม่นะคะนักเรียนเรียงได้ว่าแม่คั้นน้ำส้มให้ฉันกินนะคะใครเรียงได้แบบนี้บ้างนักเรียนคือเรียงแล้วให้มีความหมาย ฟังแล้วเข้าใจนะคะต่อไป ขับรถบรรทุกมาทางผ่านนี้เราก็จะเรียงใหม่ว่ายังไงคะนักเรียน เรียงว่ารถบรรทุกขับผ่านมาทางนี้นะคะข้อนี้นะคะบางคน เขาก็จะเรียงใหม่ว่าขับรถบรรทุกผ่านมาทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะฟังแล้วมีความหมายนะคะเข้าใจนะคะ พ่อให้แหวนแม่ซื้อ เราก็จะเรียงใหม่เป็นว่าอะไรคะพ่อซื้อแหวนให้แม่นะคะหรือใครจะบอกว่า แม่ซื้อแหวนให้พ่อก็ได้นะคะประโยคนี้ ต่อไปประโยคที่สี่ อาศัยค้างคาวถ้ำอยู่ในนะคะเราก็จะเรียงว่ายังไงคะ ค้างคาวอาศัยอยู่ในถ้ำนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้าย ฉันถังขยะเททิ้งในนะคะเราก็จะเรียงใหม่ว่า ฉันเทขยะทิ้งในถังนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยใครเรียงถูกหมดมีไหมคะ ต่อไปเราไปดู ภาษาอังกฤษกันนะคะนักเรียน เรื่อง What do I have นะคะให้นักเรียนแปลคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะนักเรียน ไปดูคำนี้นะคะคำที่หนึ่งคำว่า อ่านว่า robot นะคะนักเรียน robot แปลว่าหุ่นยนต์ ใครแปลว่าหุ่นยนต์ก็ถูกต้องนะคะ kite แปลว่าว่าวนะคะ bike แปลว่าจักรยาน doll แปลว่าตุ๊กตา plane แปลว่าเครื่องบิน bag แปลว่ากระเป๋าถือนะคะถูกหมดไหมคะนักเรียน ต่อไปเราไปดูอีกนะคะวิชาสุดท้ายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องอวัยวะอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเป็นการทบทวนนะคะนักเรียนนักเรียนจะต้องสามารถจำแนกว่าสัตว์ชนิดนี้ เคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะใดนะคะนักเรียน สัตว์ที่กำหนดมีงู ช้าง ปลา นก ผึ้ง ผีเสื้อ สุนัข ม้า กบนะคะนักเรียนก็ไม่ดูว่า อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของสัตว์มีอะไรบ้าง มีขา มีกล้ามเนื้อ มีปีก มีครีบนะคะ เราก็ไปดูงูค่ะนักเรียน งูใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ ใช้กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ แล้วก็เอางูมาเขียนลงในช่องกล้ามเนื้อนะคะนักเรียน ต่อไปช้าง ช้างใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ ช้างใช้ขา เราก็จะเขียนช้างลงในช่องขานะคะ ต่อไปปลาค่ะนักเรียน ปลาใช้อะไรคะ ปลาใช้ครีบ คอรออีบอ ครีบ นักเรียนก็เขียนปลาในช่องคำว่าครีบนะคะ ต่อไปนกค่ะนักเรียน นกใช้อะไรคะ นกใช้ปีก กออีกอปีกในการเคลื่อนที่นะคะ ผึ้งนะคะนักเรียน ผึ้งก็ใช้ ปีก เขียนผึ้งในช่องปีกนะคะ ต่อไปผีเสื้อ ผีเสื้อใช้อะไรคะ ใช้ปีกนะคะ ต่อไปสุนัขค่ะนักเรียน สุนัขใช้อะไรคะ ใช้ขานะคะ ต่อไปม้า ม้าใช้ขาในการเคลื่อนที่ ต่อไปกบค่ะนักเรียน ตัวสุดท้ายนะคะ กบก็ใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็ได้ เฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำแบบฝึกหัดผิดก็ให้ลบแล้วก็เขียนใหม่นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ดูเฉลยไปด้วยนะคะ นักเรียนว่าเราทำถูกต้องไหมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถไลน์หาคุณครูหรือโทรถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเฉลยใบงาน คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ ในเรื่องของการเฉลยใบงานนะคะ นักเรียน